สวัสดีครับผมก็อยู่ผม Sak Samethemoon นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sak Samethemoon นะครับวันนี้ผมมายิงปลาอีกแล้วนะครับกับทีมงานไหมแตกนะครับก็มีผม ศักดิ์ไหมแตกนะครับแล้วก็ลูกพี่ใหญ่ของเรานะครับใส่เสื้อทีมงานมาสีส้มมานะครับวันนี้ พี่เพชรไหมแตกนะครับพี่เอากิโลตอนนี้
จัดไป วันนี้5 โลพอเข้านี้
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็มาใหม่นี่ครับมาซ้ำใหม่นี้นะครับ แม่น้ำวังนะครับ น้ำบอกใสใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับน้ำใสใช้ได้อยู่นะครับเมื่อกี้ลงไปดูแล้วนะครับประมาณเมตรหนึ่งอยู่นะครับ แต่น้ำเย็นนะครับวันนี้ แดดไม่ค่อยออกเลยนะครับเย็นนะครับโอเคลุยกันเลยครับ เริ่มได้แล้วครับตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะ ตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลครับมีตัวไซโลก็มีนะครับไม่ทันนะครับโอเคครับลุยกันเลยครับ สวยๆครับ โอเครีบเก็บปลาลุยกันต่อเลยครับไซส์ใหญ่ก็มีครับ สุดยอดครับ สวยครับตัวนี้ ลุยต่อครับ ปลาแม่มุมครับตัวนี้ตัวเล็กหน่อย เป็นที่สองครับ ใช่ดักรอนะครับ ยิงเข้าหางเลยครับ ทะลุออกเลยครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเก็บปลาลุยกันต่อเลยครับสวยนะครับตะกี้มาเป็นฝูงเดินไม่ทันนะครับ สวยๆครับตัวนี้ IGP ไซส์ฝ่ามือครับ ยิงไม่โดนนะครับผม ยิงไม่โดนนะครับผมตัวใหญ่นะครับเมื่อกี้ไซส์โลกว่าเลยนะครับผมไม่เข้าไปให้ใกล้ดิ้นนะครับยิงแบบนึกว่าปืนแรงนะครับผมยิงไม่โดนนะครับยิงไกลไปไหนครับแต่ตัวอย่างใหญ่ครับกำลังตีหลุมอยู่เลย ตัวโลกว่าด้วยนะครับเสียดายมากครับโอเคลุยกันใหม่ครับน่าจะเป็นข้างในนะครับค่อยๆไปนะครับ สวยครับตัวนี้โอเค 5 นิ้วนะครับ สวยๆเลยครับ แต่ปลาในเฉยครับปลาในตัวไม่ใหญ่นะครับไซส์นิดเดียวครับประมาณครึ่งกิโลนะครับ โอ้พุ่งไปไม่รู้ช็อตยิงจะได้ไหมครับรีบยิงเลยนะครับ มากับพร้อมทะเบียนนะครับ แต่ตัวนี้เป็นปลาในนะครับออกสีทองๆครับ มาก็กดเก้าแล้วรีบยิงนะครับไม่น่าจะได้ช็อตยิงมั้งครับเดี๋ยวก็ไปดูนะครับ ตัวไม่ใหญ่ปลาใน ที่หาต่อครับ โอเคครับผมนะตอนนี้ผมก็ปลด แล้วนะครับ ขอเริ่มปล่อยน้ำมาแล้วนะครับน้ำเริ่มขุ่นนะครับไม่ใส ครับ สวะก็จะลงมานะครับ เขาปล่อยน้ำลงมานะครับผมน้ำไม่ค่อยใสแล้วนะครับ งานวันนี้นะครับอันนี้ก็ได้อยู่ด้วยกันไม่กี่แต้มนะครับ ผลงานวันนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับตะเพียน3แต้มนะครับปลานิลตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ปลาในเล็กนะครับปลาในนี่ประมาณครึ่งโลตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตะเพียนนะครับ วันนี้ได้ไม่เยอะนะครับผม โอเคครับผมถ้าว่าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ